ต้องรถลุยด้วยนะ <chuckles>
เรื่องต้นปลูกไว้เองสะเดาเตรียม ใช้ประโยชน์ได้ทั้งนั้น
อืม
ตั้งหลายต้นอยู่ริมนั้นริมสวน ที่ตะวันออก ทำบุงทำบ้านได้สบาย
อ๋อ ต เอ่อ ไม้มันอะนะ
มือไม้มัน ปลูกเล่นเล่นไว้ มือ ชอบ ปลูก
จอยมีโครงการเปิดร้านอาหารแล้วอะ
เออลูกเลย
<chuckles>
ต้องอายุมันเยอะๆต้องเบื่อจากตัวเองหน่อย แต่ตัวเมื่อไว้นะจอนทำอาหารเป็น ชอบทำอาหาร
บอกไอ้เคทำอาหารฝรั่ง จอยทำอาหารไทยอะไรเงี้ยคุยให้ฟังเมื่อคืนน่ะ
<laughs> จูนไอจูนจูนมันชอบ เรื่อยๆ
จริงหรือแม่เป็นคนนะแม่ฝีมือเจ๋งกว่าใคร
พรใช่ไหมพี่พร
<chuckles> เออพี่พลอยแล้วเจ๋งกว่า <chuckles>
กล้าเก่ง
โอ้โห มันไม่ใช่ทำเก่งอย่างเดียวต้องใจรักด้วยเนี่ย
ไม่รักเลยทำไว้นะพ่อไปไปกล้าไปช่วยนะ
ใช่ เออ
ถ้าเราไม่กล้าไปเกะกามทำจ้า
อ้าว <chuckles> เออ
ช่วยห่างๆใจไม่ใจดิ ไปเอาให้ให้